บางเบาๆน้อย ฉันจะดูโอป้าฉัน
โอ้ยกำลังตลกอยู่
นี่ก็กำลังมาเนี่ย บางเบา
ไหนของเธอเบาๆหน่อย
โอ้ยพี่ๆทำอะไรกันนะ
ๆดูซีรีส์อยู่
ดูซีรีส์อยู่จ้าดู
เธอดูอะไรกันนะฉันดูคลิปจนหมดโลกแล้ว YouTube ไม่มีอะไรฉันดูแล้ว
ดูซีรีส์ใน Netflix ค่ะ
เบาๆเสียงก่อนได้ไห มดูหนังอยู่เนี่ย
ไป พี่อย่าหยุดพี่อย่าหยุดก่อนฟังฉันก่อนฟังหนูก่อน
โอ้โห หนังกำลังแบบว่าสนุกเลย
เออสนุกเลย
โอ้แล้วดูหนังผ่านอะไรกันนะ
ทำไม
Netflix
Netflix หรอ
ใช่
ต้องเสียเงินไหม
เสียเงินแต่ว่าหนังเยอะมากทุกที่ทั้งในไทยและนอก
จริงเหรอ
ญี่ปุ่นเกาหลีจีนมีหมด
ของฉันเป็นอะไร
ชัดด้วย
ของฉันไอฉีอีจ้าจะเป็นพวกหนังไทยถ้าแบบสายหนังไทยเนี่ยดูแอปนี้ได้หนังไทยเยอะแยะมากมายเลย
อ๋อ ฟรีเหมือนกันอันนี้ก็ฟรีใช่ไหม
ฟรีแต่ว่าถ้าเธอจะสมัครจ่ายเงินก็มีเธอก็จะได้ดูแบบว่าหนังบางเรื่องที่มันเป็น VIP เธอก็จะได้ดู
แล้วถ้าอยากดูซีรีส์อะไรแบบนี้ซีรีส์จีนอะไรแบบนี้อ่ะ
ในนี้ก็มีนะแต่มันก็จะอาจจะมีแต่ มีน้อยนิดนึง
ถ้าเกิดว่าจะดูจีนใช่ไหมฉันแนะนำแอปนี้ VTV
อ่า
วาไรตี้จีน ซีรีส์จีนแต่ว่าไอฉีอี้อ่ะก็มีอ่ะก็เยอะก็เยอะไหม น้อยกว่า
ก็ไม่ได้เยอะมากเออบางเรื่องมันก็ไม่มีที่แบบเราค้นหา
อ๋อ แล้วก็ถ้าไปเกาหลีหน่อยก็วิว VIU
อันนี้ก็คือฟรีใช่ไหม
แอปสีเหลือง ใช่มันก็มีทั้งจ่ายตังค์แล้วก็ฟรีด้วยลองไปโหลดดูนะจ๊ะ
อืม ใช่แล้ว
แต่หนูว่าเพื่อความเก๋อะ ดูอันนี้ก่อนกับพี่เก๋ดีกว่าไหนพี่เก๋ก็สมัครละขอดู
มาเร็ว
Netflix ด้วยสิ
เออ
โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อ
ได้นั้นฉันปิดแอปฉันแล้วก็ดูของเกดด้วย
ใช
มาเร็วมาดูโอป้ากัน
่ เรื่องนี้กำลังดังเลย
ใช่อันนี้หมอเรื่องหมอ
ขอเสียงอีกได้ไหม อุ้ยภาพดีเนาะ
ใช่
เออใช่มันชัดมาก
ดูดีอะ แอปอะไรนะเดี๋ยวฉันจะไปโหลดบ้าง